สวัสดีค่ะที่ต้อนรับสู่ช่องฟินฟินลิลินกับเกลนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา
แกะกล่องตุตนาตุตนาตุตนา
วันนี้เราจะมาแกะกล่องปริศนากันนะคะ ที่คุณแม่ได้สั่งมานะคะ แต่เราไม่รู้นะคะว่าแม่สั่งอะไรมานะคะ
เราจะมาแกะกันค่ะ
อุ้ยกล่องใหญ่มาก
มาเรามาลุ้นกันดีกว่า
ว่าเราจะได้อะไรนะคะ ที่คุณแม่สั่งมา
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะแป๊บนึง
อะไรอ่ะมันเป็นกล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ
สีดำๆอ่ะ กล่องสีดำๆแม่แกล้งหรือเปล่าเนี่ย
เออแม่แกล้งหรือเปล่าแม่สั่งอะไรมา
แม่แกล้งหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ทำไมแม่ยิ้มอ่ะทำไมแม่ยิ้ม มอลลี่ มอลลี่100% ซีซั่นแรก
นี
นี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
อะไร มี9ตัวนะคะ มาลิลินหยิบก่อนเลย นี่เอาตัวไหนเลือก
เอาตัว นี้
แกะตรงนี้ได้เลยค่ะ
อุโน
ปืนเก็บปืนเก็บ
ไม่เห็นเลย
เก็บปืนเก็บปืน
อย่าดูนะดู
โอเคไม่ดู
ตัวสีเขียว
Watermelon
เฮ้ยตื่นเต้นน่ะหนูชอบตัวนี้อ่ะ
ได้ตัวแรกในคอลเลคชันเลย
ใช่
เอ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวไหนนี่คือยกบล็อกเลยนะคะ อุ้ยเสียงดี เสียงดี มาแล้วอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใช่แม่ secret แป๊บนึงดูการ์ดสีทองการ์ดสีทองการ์ดสีทอง ดูสิทุกคนอันนี้คือการ์ดทองนะคะได้ secret อีกแล้วเป็นไงเป็นไง
เลิศมากเลิศมาก
secret เหรอ ไปวางไปเลยค่ะตรงกลางไปเลยค่ะจุกๆมี super secret ไหมไม่เป็นไร
เสียงดีมากเสียงดีมากเสียงดีมาก
มีความเป็นไปได้ไหมว่าจะมี secret สองตัวในหนึ่งกล่อง
บ้าไม่มีหรอก นี่ตัวนี้แม่ชอบแน่นอนเพราะสีสันน่ารักมาก
ชื่ออะไรอ่ะ
คนชื่อน้องเคสอาริง
เดี๋ยวใส่
มาใส่ปืนใส่ปืนอันนี้คือการ์ดของน้องนะคะเดี๋ยว
ต้องเลือกปิดตาปิดตา
อันนี้คือการ์ดของน้องนะคะ
ปิดตา
ได้ secret อีกแล้วอ่ะดีใจมากเลยชินจังก็ยังได้ secret อ่ะงงแบบงงอ่ะ
ทำดูกันนะแกะตรงนี้
รู้แล้วรู้แล้ว วิ เหมือนกาแฟ
นี่
ตรงนี้มันสามารถขยับได้ด้วย อ่ะหลับตาเลยอ่ะไปไหน เอาใกล้มือซะด้วย นี่คือการนะ อุ้ย อ๋อไม่ใช่ secret ขอโทษ Instinct Toy อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนางมีแบบ prop อะไรต่างๆ
ตื่นเต้นมาตื่นเต้นมาตื่นเต้นมา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเธอทำอะไรอ่ะลิน
ไอ้คือหน้า
นี่ค่ะน้องจะมีแบบเหมือน monster นะคะ
เอ้ย
เหมือนแบบเชื้อโรคอะไรแบบนั้นนะคะ แบบเชื้อโรคนะคะน้องจะมีแบบไวรัสอยู่ข้างๆน้องก็จะยิงไวรัสนะ
เลือกแล้ว
อันนี้แน่นอน หนูอยากได้สปอนบ๊อบตัวสีเหลืองตัวนี้ทุกคนอยากได้ สวัสดีทุกคน อุ้ยตัวนี้แม่ชอบเร็วอุ้ยตัวนี้น่ารักอุ้ยตัวนี้สีสันสดใส ตอนนี้คืออันนี้เป็นแบบ ซีซั่น1นะคะทุกคนแล้วมันเลิกผลิตไปแล้ว เลือกอันนี้แกะพร้อมกัน
มา
นี่การ์ดอยู่ในนี้
กาดูในนี้ต้องอัน
เอามาแกะพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
จ้า อันนี้ของพี่เกลนะคะ
อันนี้ของลิลิน
นี่เป็นตัวเจลลี่อันนี้คืออะไร
สปอนบอ1 2 3 4 5 6 7 8 8
แต่ตรงกล่องบอกว่ามี9ตัว นี่ไง อันสุดท้ายไปอยู่กับแม่ได้ไงอ่ะ
พวกเธอแบ่งกันไม่ลงตัวไงเดี๋ยวแม่จะให้คุณผู้ชมเป็นคนแกะกับแม่
อ๋อ มาดูกันนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้ตัวอะไรนะคะ ทุกคนมันเหลือคริสต์มาสกับตัวนี้กับแคนดี้ทุกคนอยากได้ตัวอะไรแต่พี่เกลอยากได้แคนดี้มากเลยแคนดี้น่ารักทุกคนมันเหลือคริสต์มาสคริสต์มาสแบบ Jingle bell jingle bell jingle bell rock
ของ
เรียกว่าพี่จะได้อะไร
แต่ มีของโปรดพี่เกดหรือเปล่า เค็มเข้มด้วย
เอาเดี๋ยวแกะ
ตื่นเต้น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  อาเจ๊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 มาดูกันนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้อะไร
ห้ามดูการ์ด
คริสต์มาสหรือแคนดี้คริสต์มาสหรือแคนดี้สีอะไรสีอะไรคริสต์มาสหรือแคนดี้คริสต์มาสหรือแคนดี้ อ๋อไม่ใช่แคนดี้แม่ขอโทษ มันคือแคนดี้
แคนดี้จ้ะ
ตื่นเต้นทำไมวะ เพื่ออะไรวะเนี่ยเจ็บคอไปหมด แคนดี้นะคะดูเหมือนเป็นสีใสๆแต่ว่าจริงๆนะคะสีนะคือมุกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เปิดไปแล้วทั้ง 9 ตัวแล้วเราได้อะไรอีกทุกคน ดวงคนมันดีอะนะและ secret อะนะคะทุกคน
นี่ค่ะติเค นี่ค่ะติเคของพี่เกล
แล้วครั้งที่แล้วนะคะ ทุกคนเราเปิดชินจังไปอ่ะได้เลยได้เลย secret เหมือนเดิมอ่ะดวงมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนอย่าลืมกด
ไลค์ลิลินกับพี่เกลด้วยค่ะ
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย